สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับผมจุนพลานนะครับ วันนี้ผมขอแนะนำพระ พิมพ์หลวงพ่อโอภาสี ซึ่งออกจากวัดปราสาทบุญญาวาสปี สองพันห้าร้อยหก นะครับ ซึ่งเป็นพระที่มีพิธีใหญ่ ระดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ และพระ พิมพ์หลวงพ่อโอภาสีมีสองพิมพ์นะครับ มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก และพิมพ์ใหญ่จะมีเนื้อสีดำ เนื้อแดง และเนื้อขาว ส่วนพิมพ์เล็กจะเป็นเนื้อดำและเนื้อเทา อย่างเช่นพิมพ์นี้นะครับ ซึ่ง มีพิธีมหาพุทธาภิเษก ใน วัดปราสาทบุญญาวาสปี สองพันห้าร้อยหก จัดสร้างโดยพระอาจารย์ พระสมุทรอัมพล แห่งวัดปราสาทบุญญาวาส เพื่อบรรจุเจดีย์ในวัดปราสาทบุญญาวาส รวมทั้งเพื่อแจกจ่ายพระเครื่องวัดปราสาทนี้แก่บรรดาญาติโยม ศิษยานุศิษย์และผู้มาทำบุญที่วัดปราสาทในครั้งนั้น เพื่อนำไปบูชาติดตัวเป็นสิริมงคล โดยได้นำมวลสาร ต่างๆ มาจัดสร้างในพระครั้งนั้นได้แก่ ผงพระสมเด็จบางขุนพรหมที่ชำรุดแตกหัก จำนวนหลายสิบบาท ซึ่งได้มาเมื่อคราวเปิดกุวัดใหม่อมรสบางขุนพรหม อย่างเป็นทางการ เมื่อครั้งปี สองพันห้าร้อย และผงว่านมวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ของพระเกจิอาจารย์ดังๆหลายรูป มากมายทั่วประเทศไทย โดยนำมาบดรวมกัน เพื่อสร้างพระเครื่องวัดปราสาทบุญญาวาส อย่างเช่นผงว่านหลวงปู่ท้วนปี เก้าเจ็ด ของอาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้ และดินกากยายักษ์ของอาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้ และมวลสาร ฉนวนหล่อพระกิ่งของอาจารย์ไสววัดราชปนัดดา ผงการสร้างพระเครื่อง ยี่สิบห้า ศตวรรษ ผงหลวงพ่อแทนวัดธรรมเสน ผงสร้างพระเครื่องหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ ผงหลวงพ่อธิวัดป่าเลไล ผงสร้างพระเครื่องวัดไร่ขิง ผงหักพระกุลำพูน ผงหลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราช พระผงว่าน จำปาสักเป็นต้น ซึ่งล้วนแต่เป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์อันล้ำค่าและมีพุทธคุณสูงทั้งสิ้น และประกอบกับพระเกจิอาจารย์ดังๆทั่วฟ้าเมืองไทย หรือเป็นชุดเดียวกับพระ เกจิที่ปลุกเสก หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี เก้าเจ็ด เลยก็ว่าได้ ดังนั้นจึงถือว่าพระชุดนี้ ที่วัดปราสาทบุญญาวาสได้จัดสร้างในครั้งปี สองพันห้าร้อยหก ถือว่าเป็นของดีและล้ำค่า สูงด้วยพุทธคุณ สูงด้วย พุทธศิลป์และมวลสารอันล้ำค่าที่หายากอย่างยิ่งครับ ซึ่งพระรูปเหมือนของพระเกจิ ที่ทางวัดปราสาทได้จัดสร้างก็มี หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อโอภาสี หลวงพ่อเทียม หลวงพ่อสอน หลวงพ่อพัด และหลวงพ่อแทน พิมพ์หลวงพ่อโตอยุธยาเป็นต้นนะครับ ซึ่งปัจจุบันถือว่าเป็นของหายากแล้วนะครับ นอกจากนี้พระเครื่องวัดปราสาทยังมีพิมพ์พิเศษอีกมากมายหลายพิมพ์เช่น พิมพ์จันลอย พิมพ์ตุ๊กตาเล็กวัดพับ พิมพ์สมเด็จสามเหลี่ยม พิมพ์พระพุทธชินราชเนื้อดำ พิมพ์พระสันนั่ง ไหล่ตรง พิมพ์พระรอด พิมพ์นางพญาเข่าโค้ง พิมพ์ขุนแผน พิมพ์หยดน้ำเป็นต้น และนี่คือพระรูปเหมือนหลวงพ่อโอภาสี แห่งอาสรมบางมด จังหวัดกรุงเทพนะครับ ซึ่งเป็นพระอรหันต์แห่งเมืองกรุงรูปหนึ่งที่มีลูกศิษย์ลูกหาและพระเครื่องของท่านล้วนแล้วแต่มีคนต้องการอย่างมากมายนะครับ พระของท่านล้วนแล้วแต่มีราคาทั้งสิ้น นี่คือพระรูปเหมือนนั่งพนมมือของหลวงพ่อโอภาสีแห่งอาสรมบางมด ออกและปลุกเสกพิธีใหญ่ที่วัดปราสาทบุญญาวาสปี สองพันห้าร้อยหก ถือว่าเป็นของดีและเริ่มหายากแล้วในสมัยนี้นะครับ และราคาเล่นหาตอนนี้ยังไม่แพงยังอยู่หลักพันอยู่นะครับ แต่ในอนาคตข้างหน้าต้องขึ้นหลักหมื่นหลักแสนอย่างแน่นอนครับ ใครที่ยังไม่มีเริ่มหาและตามเก็บได้แล้วนะครับ นี่คือพระของหลวงพ่อโอภาสี แห่งอาสรมบางมดที่ออกวัดปราสาทบุญญาวาสกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยหก ที่เข้มขลังด้วยพุทธคุณและเกจิปลุกเสกระดับแนวหน้าของประเทศไทยในสมัยนั้น พระชุดนี้ที่สร้างโดยวัดปราสาทบุญญาวาสปี สองพันห้าร้อยหก จะมีงานประกวดมีการบรรจุให้ประกวดพระทุกสมาคมนะครับ ไม่ว่าจะประกวดปีไหนก็ต้องมีวัดปราสาทบุญญาวาสปีศูนย์หกทุกครั้งนะครับ ทุกพิมพ์ทุกเนื้อหานะครับ ซึ่งมีประวัติการสร้างที่แน่นอน และก็เป็นที่ยอมรับของสมาคมใหญ่ๆ ดังนั้นท่านไหนที่มีพระชุดนี้นะครับ สามารถส่งเข้าประกวดได้ทุกครั้งนะครับ ที่มีงานประกวด และคลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งหลาย ไม่มากก็น้อย ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย จากผมจุนพันล้าน สวัสดีครับทุกท่าน